วันนี้แม่กับลูกจะผูกคอไปกิน ผลไม้นะครับผม มาแล้วมาแล้วสาวสวย สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยทุกท่านทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะครับผม วันนี้นะฮะหนุ่มหล่อสาวสวยบ้านท่าลาดนะครับ ก็ มารวมตัวกันนะครับ วันนี้ นี่ รวมตัวกันนะครับ ก็มีแม่ เอฟ ซี นะฮะผู้ใหญ่ใจดีนะครับ มา เลี้ยงนะฮะ เลี้ยงผลไม้กับน้องช้าง ของพวกเรานะครับ นี่เห็นตูดนี่คือน้องโพเงินนะฮะ ช่วงนี้ก็ยืนรอนะรอแม่แม่ เอฟ ซี รอผู้ใหญ่ใจดีท่านมา เลี้ยงด้วยตัวเองนะครับ วันนี้ มาเลี้ยงผลไม้ลูกๆ วันนี้แม่คำแพงคงจะไม่ได้มากินกับเพื่อนนะครับ เราก็จะเตรียมเอาไปให้กินที่นู่น กินที่หลักของแม่คำแพงเลยนะครับ สองหนุ่มก็หยอกเย้ากันโอ้โห นะครับ มาแล้วครับ วันนี้ก็มีเลี้ยงควานแล้วก็ เลี้ยงช้างด้วยนะครับ เนี่ยผู้ใหญ่ใจดีท่านมาถึงแล้วนะครับ
จับได้เลยครับผมอุ้ย นี่ปุ้มปุ้ยครับนี่ ปุ้มปุ้ยภูผาเดี๋ยวจะแนะนำชื่อแต่ละเชือกเลยครับผม
เราก็ไปกินมาแล้วลืมไปว่าครับ
ฝั่งนี้ก็มี นี่ไงพังขันเงินน้อยนะครับ พี่ดาว ก็เจหมื่นก็อยู่ไกลๆนู่นนะครับ แล้วก็เจโบ เรามาดูกันนะว่าวันนี้จะมากี่เชือกนะฮะในคลิปต่อไปนะครับ นี่คือโต๊ะอาหาร ที่น้องช้างจะไปยืนกินนะครับ น้ำแตง ดูนะครับน้ำแตง หยอกเย้าเก่งมากเลยน้ำแตงนี่ทะลึ่งมากๆนะ มีเพื่อนเล่นด้วยนี่โอเขาชอบนะฮะ น้ำแตง เจ้าอ้วนนี่โอ้โห เจ้ารถถัง ช้างทราชก็จะมาเกือบทุกเชือกนะครับ ไม่แค่ใต้สะพานนะครับ ครับอยู่ทาง ฝั่งนู้นก็มีนะครับ
อู้เอาไอ้ยังก็ไปว่าไงกัน
นู้นนะครับ กำลังมาก็มีนะครับผม หลายเชือกเลยทีเดียวนะครับวันนี้ ช้างบ้านเบงก็มาด้วย
ลงขาหลัง ลงขาหลัง ลงขาหลังเอา ลงขาหลัง
เกาะขาขึ้น
ลงขาหลัง ลง วิ่งขึ้นครับ ลงขาหลังเอื้อนสูงสูงเอื้อนสูง
ขึ้นเลย
สูงเอื้อนสูงเอื้อนสูงเออ
เออ
เออ อะไรก็ได้อยู่เลยล่ะ
โอ้ย
โอ้ยเก่งกันมากคนเห็นอีก
อืม
ต่างดาราผู้หญิงว่า
เอาละ
ฮะ
ไอ้คนว่าแต่แม่ไม่ใช่คนไหนเดี๋ยวพี่เด็กเขาก็กินบุญ
คือคนคนหนึ่งเลยคนละเนาะ มันสวยให้
แล้วไปเฝ้าเดี๋ยวก็จะไปแห้งไง
เล่นตาต่อยมาดิน้อง
นักไปยังบู๊ไปนักไป
วันนี้แม่กับลูกจะผูกคอไปกิน
ที่จะขันข้อตรง
ผลไม้นะครับผม
มาไปกี่ทีเราไปแบบไปอยู่สิบเดือนหรอ
สุดยอด ก็ด้วยเราคำแพงออกมาบอ
เขามีมาที่เขามีมาที่เขาผาเขา
โอเค
ไม่ได้คนเหลือแม่ง
คำแพงก็คงจะได้อยู่ที่หลักเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ ก็จะเอา ผลไม้ครับไปให้อยู่ที่บ้านเออที่หลัก
สองกับพวกสามเมียอะไรอยู่อ่ะ
ที่หลักของคำแพงเองนะครับ
อันท้ายไหม เอา นี่กันอยู่ บ้า ผมก็ได้หลุยกันนะ
แม่แก้วนะครับ ปูเป้ผ่านไปดอกคูณผ่านไปนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นพังดีวา น้องส้ม แล้วก็บัวทอง วาสนานะครับ สถานที่ดีมากๆ สองแม่ลูกก็จะไปเตรียม เตรียมตัวจะไปกินแล้วนะครับ ผูกคอกันไปเลยนะครับวันนี้ แม่กับลูก
การก็เปื่อน
เพื่อนก็ว่าเป็นยัง เสียเอาไปอาบน้ำอีกเจ้
น้ำเขาว่า
วันนี้ก็จะไปอาบน้ำนะครับแม่ขันกับลูกชายจะไปอาบน้ำมากินผลไม้ ก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่ามีกี่เชือกนะครับวันนี้ เชือกแรกก็พังซีนวลเชือกที่สองพังวาสนาเชือกที่สาม ก็พี่ชายมงคลเชือกที่สี่แม่ขันเชือกที่ห้าลูกพายมงคลน้อยเชือกที่หก ก็น้ำแตง เชือกที่เจ็ดคำหมื่น เชือกที่แปดภูผาที่เก้าโพเงินเดินออกไปแล้วนะครับโพเงิน ที่สิบใครนี่ ที่สิบก็ ขันเงินน้อย สิบเอ็ดนุ่มนิ่มสิบสองดีวาสิบสามบัว ทอง สิบสี่ดัมโบ สิบห้าปุ้มปุ้ยสิบหกปูเป้สิบเจ็ด ส้ม สิบแปดโบ โบวี่ สิบเก้าทอคูณ ยี่สิบ ก็ พี่ดาวยี่สิบเอ็ดนี่ปูเป้นะยี่สิบสอง ก็ ทางคำแพงนะครับอยู่นู่นนะฮะไม่ได้มากับเพื่อนนะเดี๋ยวก็จะเอาไปให้กินนะครับ นี่รถพ่วงมาแล้วรถพ่วงเรามาแล้วนะครับรถพ่วง <laughs> รถพ่วงของเราจะมาเข้าฝั่งนี้นะครับรถพ่วง มาแล้วมาแล้วสาวสวย
พี่ดาวไปกินหน้าแม่โบทำไม
นะฮะ โอ้โห เห็นแต่ตูดแล้วนะครับทีนี้เห็นแต่ตูด <laughs> เห็นแต่ตูดแล้วนะครับ เห็นแต่บั้นท้ายนะครับบั้นท้ายอันสวยๆหล่อๆนี่ฮะ ไม่รู้ว่าใครเป็นใครเลยนะฮะตอนนี้โอ้โหกลม ทุกๆเชือก สวยงามทุกเชือกนะฮะ ยอด สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลาแม่ๆไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไลฟ์หน้านะครับ สวัสดีครับผม